สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้น้องอรก็ มากับผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลนะคะ ฝรั่ง แก้วมังกร องุ่น แครอท นะคะ วันนี้น้องอรก็จะมาทำเมนู ตำผลไม้รวมนะคะ วันนี้ก็จะทานเป็นอาหารแบบเพื่อสุขภาพค่ะ ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีข้าวนะคะ เป็นอาหารทานเล่นนะคะตำผลไม้ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาจัดเตรียมวัตถุดิบของเรานะคะ น้องอรเริ่มที่ฝรั่งเลยค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ มีดนี่คมมากต้องระวังนะคะ แครอทนะคะ แอปเปิลนะคะ แอปเปิล ลูกเล็ก ลูกเล็ก รสชาติจะดีนะคะ และกรอบ สำหรับใครที่ชอบฟูๆก็เป็นลูกใหญ่ก็ได้ค่ะ แก้วมังกรลูกใหญ่มากค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ เป็นมะเขือ ราชินีนะคะ มะเขือเทศราชินี ตามด้วยสับปะรดนะคะ สับปะรดภูแลค่ะ หวานกรอบ หั่นชิ้นพอดีคำนะคะ ชอบชิ้นใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่ ชอบชิ้นเล็กก็หั่นชิ้นเล็กค่ะ แล้วเราก็มาดูขั้นตอนการตำผลไม้รวมในวันนี้กันค่ะ ใส่พริกลงไปนะคะ มีพริกแดงและพริกเขียว เอาแค่พอหยาบๆนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลปี๊บค่ะ หรือถ้าใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ แล้วก็ตำให้เครื่องปรุงเข้ากันค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ มะนาวใส่ลงไป ชิมรสตามใจชอบค่ะ นี่ถั่วลิสงใส่ไปด้วยนะคะ ปรุงรสเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะใส่ผลไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ งอนขออนุญาตใส่แครอทก่อนแล้วกันค่ะ ตามด้วยสับปะรด ตามด้วยแอปเปิ้ลค่ะ ฝรั่ง แก้วมังกร องุ่น และสุดท้ายมะเขือเทศค่ะ เทลงไปเลย จากนั้นก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ น่าทานมากๆค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเทใส่จานพร้อมทานกันเลยค่ะ เทใส่จานได้เลยค่ะ โรยด้วยถั่วลิสงสักหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ น่าทานมากๆเลย เรียบร้อยค่ะ ตำผลไม้รวมในวันนี้นะคะ น่าทานมากๆเลย เต็มจานเลยค่ะ น้องอรจะทานหมดไหมเนี่ย ขอน้องอรชิมคำแรกนะคะ คำแรกกับแอปเปิลและองุ่น องุ่นไร้เมล็ดนะคะ ทานได้เลย ฝรั่งค่ะ แก้วมังกร แก้วมังกรหวาน นี่สับปะรดภูแล มาค่ะ มาทานตำผลไม้รวมกับน้องอร ฝรั่งกรอบมากค่ะ แก้วมังกรหวาน สำหรับใครที่มีผลไม้อะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ อย่างน้องอรก็มี เนี่ยค่ะ ห้าหกชนิด ทานผลไม้มีประโยชน์นะคะ แต่ก็ไม่สู้เท่าทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ กินส้มตำมะละกอบ่อยวันนี้ก็ หันมากินผลไม้นะคะ ตำผลไม้รวม มันก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ ผลไม้เนี่ยก็จะมีรสชาติเปรี้ยว ช่วยเพิ่มวิตามินซีให้กับเราด้วยค่ะ มื้อนี้ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ตำไทยผลไม้รวม มะเขือเทศ พระราชินีค่ะ เพิ่มไฟเบอร์ให้กับร่างกายนะคะ จะช่วยในการขับถ่ายได้ดีนะคะ อีกคำนึงนะคะ นอนอิ่มแล้วค่ะ ไม่ไหวนะ เมื่อกี้เต็มจานเลยค่ะ เริ่มจะเผ็ดแล้วนะคะ เพราะน้องออนใส่พริกไปหลายเม็ดนะคะ น่าจะสัก เจ็ดแปดเม็ดได้ แต่พริกเม็ดใหญ่ค่ะ ก็เลยเผ็ด นะคะ น้องออนอิ่มแล้วนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้น้องออนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมหาอะไรทานกันด้วยนะคะ